การหลั่งเลือดของพี่น้องตระกูลมินาโมโตะถูกเรียกว่าสมรภูมิ Awazu ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1184 โดยโยชิซึเนะได้ยกทัพเข้ามาบุกโจมตีโยชินากะแบบเต็มกำลัง ซึ่งตอนนั้นทางฝั่งของโยชินากะกับโทโมเอะไม่ทันได้ตั้งตัวครับ จึงทำให้ฝั่งของโยชินากะเสียเปรียบด้านกำลังพลเป็นอย่างมาก และกำลังจะพ่ายแพ้เนื่องจากโดนล้อมจากทุกทิศทุกทาง ในระหว่างที่พยายามจะหาทางตีฝ่ากองกำลังออกไปนอกเมือง มีบันทึกทางประวัติศาสตร์หลายชิ้นเลยครับ ที่ระบุตรงกันว่าโยชินากะได้สั่งให้โทโมเอะรีบหนีออกไปก่อนสายเกิน โดยให้เหตุผลว่า ในฐานะนักรบ การที่จะให้ผู้หญิงมาตายด้วย เป็นสิ่งที่น่าอับอายเกินรับไหว โทโมเอะในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจึงต้องทำตามคำสั่ง และพากำลังคนที่เหลือเพียงน้อยนิดตีฝ่าวงล้อมออกไป แต่เธอก็ยังไม่วายใช้เงาสังหารอุชิดะ อิเอโยชิ